สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุกอีกแล้วนะคะ ในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้นะคะ ไม่ใช่ Pick a Deck Pick a Pile Pick a Card นะคะใดๆทั้งสิ้นเนาะ เป็นคลิป random สั้นๆ หรือเปล่านะ <laughs> สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ สำหรับคนอยาก move on When you start dating a new one เมื่อคุณเริ่มเดทคนใหม่ ใครคนนั้นรู้สึกเช่นไร อ่ะ มาดูสำหรับคนที่แบบว่า เริ่มอยากจะ move on และอ่ะ เริ่มปัดแอป เริ่มมีเพื่อนเชียร์ เริ่มอยากเรียนรู้คนใหม่ และก็อยากออกเดทกับคนใหม่ แล้วมาดูนะคะ คนเก่าๆที่คุณเคยดีลเนาะ ใครคนนั้นนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในป่าช้าด้วยอะ <laughs> คุณ คุณไม่อยากจะอยู่ป่าช้าเขา คุณเลยแบบ move on นะคะ ฉันเดทกับคนใหม่ด้วย ชีวิตฉันสวยและหล่อ ฉันไม่ควรอยู่ในป่าช้าเนาะ มาดูเดี๋ยวนะคะ เมื่อคุณเริ่มเดทคนใหม่เนาะ เขาหรือเธอคนนั้นรู้สึกเช่นไร Intoxication distort view overindulgence มันจะเกินไปแล้วนะ นี่เธอกล้าไปเดทกับคนใหม่เลยเหรอ แล้วเขารู้สึกว่าเหมือน เหมือนเขาอะได้รับสารพิษเข้าสู่ร่างกาย และจิตใจอย่างรุนแรง คือแต่ก่อนเนี่ย เอา เอา เอาจริงนะ บางคนเนี่ย เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยอาจจะ toxic ใส่คุณ หรือเป็นความสัมพันธ์ชนิดคุณไม่เข้าใจนะคะ แล้วทีนี้พอคุณไปเดทกับคนใหม่มา อ้า จะเกินไปแล้วนะ เนี่ย เออ เขา เขามีหน้าอะไรเหรอคะที่จะมาบอกว่าคุณเกินไปละ ไม่มีเนาะ และเนี่ยเห็นปะ ดวงตาเบิกโพลง เบิกเนตรนะคะ แต่เบิกเนตรด้วยความอคติเหมือนกันนะ คุณคุณนะคะ แต่อาจจะมีการมอง การส่อง ไปเดทกับผู้ใด ไปไหน ไปกับใคร อยากรู้ อยากเห็นนะคะ อืม เดทกับผู้ใด แต่ถามว่าเขาจะเจ็บไหม คิดว่าฉันจะสะเทือนหรอ ไม่ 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 I won't cry for you ไม่เจ็บ ไม่สะเทือน ไม่รู้สึกรู้สาอะไร ทำไมฉันจะต้องร้องไห้ให้เธอ แต่เห็นอะไรไหม เนี่ย มาสคาร่าร่วงสักขนาดเนี้ย เขาเจ็บค่ะ แต่ก็แบบมีฟอร์มนิดนึง โอเคอยู่ได้ ไม่ร้อง ไม่สะเทือน ไม่ใดๆทั้งสิ้น หัวเราะหึ่ๆ นะคะ อืม จริงๆเขาสะเทือนนะ นะคะ คันปากอยากคุย เนี่ยค่ะ คือมันเป็นฟีลว่า โอ้โห นี่เธอจะไปเริ่มต้นกับคนใหม่เหรอ อะไร ไวแท้ move on เร็วแท้ นี่ไม่ถึงข้าม ไม่ข้ามวันข้ามคืน นี่เธอไปคุยกับคนใหม่ใช่ไหม บางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าทนมานานแล้ว บทจะไปไปดื้อๆไปคุยกับคนใหม่เลย เขาก็รู้สึกว่านี่คุณจะเริ่มต้นคุยกับคนใหม่แล้วใช่ไหม มันอาจจะสะกิดปมเขา จี้เขา ทริกเกอร์เขา ทำให้เขารู้สึกอยากจะแบบหยอดหยอดแย่ๆเข้ามา หรือคิดในเรื่องเริ่มต้นการสื่อสารกับคุณ ไปเดทกับใครเหรอ มีคนใหม่แล้วเหรอ อะไรเทือกๆเนี่ยนะคะ แต่ก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตึงราวกับฉีดโบท็อกซ์เนาะนะคะ มีหน้ากงหน้ากาก มีอะไรคุณก็เข้าไม่ถึงใจเขา แต่ตอนนี้ไอ้หน้ากากเนี่ยที่เคยฉาบไว้เนี่ยมันบางลง อาจจะอยากเคลียร์นะ วางมันลงแล้วก็แบบเคลียร์ปลดเปลื้องอะไรที่อยู่ในใจที่ยังไม่ได้เคลียร์กัน บางคนบางกรณีห่างหายกันไปดื้อๆ โดยที่ยังไม่ได้เคลียร์สักอย่างด้วยนะคะ อุ๊ย ดอกไม้อย่าสะเทือนสิจ๊ะ อ่อนเปลี้ยเพลียแรงก็มาจ้า ถ้าคุณเริ่มเดทกับคนใหม่นะคะ เขารู้สึกว่าเพลียเหนื่อยนะคะ อยากจะนอนแบบนอนโง่ๆนอนตุยไปเลยนะคะ เพื่อแบบว่าช้าล้างความรู้สึกที่มันเป็นพิษที่มันแบบถมในใจ และอีกอย่างหนึ่งมันมีคำว่า clean กับ detox ไม่แน่นะคะ อาจจะอยากเนี่ยเคลียร์หรือ clean อะไร หรือสื่อสารอะไรที่มันยังคงค้างค้างในใจระหว่างเขากับคุณเนาะ Laissez aller เป็น French language นะคะ แปลว่า let go คุณจะปล่อยเขาจริงๆหรอ นี่คุณจะไปจากชีวิตเขาจริงๆหรอ จะไปจริงๆแล้วใช่ไหม อีกในหนึ่งหรือเขารู้สึกว่า หรือจะปล่อยให้เธอไปดี ขอให้เธอมีความสุข ขอให้เธอหมดทุกข์เสียทีนะ แอบมีฟีลแบบงานพระเอกก็มา นี่คือร้องเป็นเพลงนะ ป๊าด ลาเซ ลาเซ นะคะเอ่ออันนี้เป็น Romance Angel แต่เป็น French version นะคะ ก็คือ let นะคะ release your ex นะคะ ก็คือ lâcher ก็คือ release let go คืออาจจะแบบอะไรที่มันหนักอึ้งก็อยากจะเคลียร์เนาะสิ่งที่มันค้างๆหรือไม่อีกอย่างหนึ่งคือ หรือเขาจำเป็นต้องปล่อยอดีตทิ้งไปให้หมดรวมถึงคุณด้วยนะคะ หรือหรือมันจะเป็นแค่อดีตแล้วใช่ไหม ป๊าดอีกรอบ เจ็บด้วยนี่ ไม่ใช่ไม่เจ็บนะนี่นะคะ แบบ เหมือนราวกับแบบตายทั้งเป็น อ่าหรือความสัมพันธ์นี้มันจบแล้วจริงๆใช่ไหมมันไม่ไม่มีโอกาสฟื้นคืนชีพแล้วใช่ไหมเนี่ยค่ะ Coffin บางทีแบบ เขาคงรู้สึกว่าคุณน่ะตอกตะปูปิดฝาโลงให้เขาเรียบร้อย สู่ขิตเขาเรียบร้อยนะคะ ใช่สิ เธอไปมีทางเดินชีวิตใหม่นี่ที่สว่างสดใส คงไม่อยากจะเดินกับฉันแล้วสินะ เอ๊ะฉันมันทึมๆทะมึนทะมึนเดินไปมันก็ไม่สว่าง เธอถึงไปมีคนใหม่ ไปเดทกับคนใหม่ใช่ไหม อืม แต่มันก็มีอารมณ์ด้านมืด ด้าน dark นะคะ ความคิดกังวลเครียดอาหึงด้วยนะคะ ที่มันอยากจะขับออกมา อยากจะระเบิดออกมานะคะ ความคิดด้านมืดทำงานเต็มไปหมด อืม และนะคะ ใจเย็นๆนะคะ มันคือการปลดเปลื้องอาจจะแบบอยากจะเคลียร์อะไรที่มันค้างๆอยู่ในใจนะคะ แล้วก็แอบแอบมีจินตนาการด้วยนะบางคนนะ อคติบางตา นี่คงไปถึงไหนตอนไหนกันแล้วใช่ไหมไม่ใช่แค่ไปเดทใช่ไหมน่ะ ช่างกล้าคิดนะคะ ว่า ทำไมเป็นคนแบบนี้ไม่น่ารักเลย อ่ะ แล้วมาดูยังไงต่อจ๊ะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังกันมากเนาะ บางคนอาจจะคุยเรื่องของการแต่งงานนะคะ เออ และเขาอาจจะไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณนะ เขาเลยรู้สึกว่า เพราะเขาสินะที่เขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ คุณเลยต้องเริ่ม ที่จะไปเรียนรู้คนใหม่ ซึ่งคุณก็คงอยากจะสัมอะไรนะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคนนั้นแล้วใช่ไหม อืม ใช่ <laughs> มีคนในนี้ตอบว่า ใช่ ฉันเบื่อ คุณอาจจะเคยทักเขาทุกเช้า Good morning every morning แล้วเขาก็ เงียบเป็นป่าช้านะ เขาคงรู้สึกว่าตอนเนี้ยคุณคงคุยกับคนใหม่ เดทกับคนใหม่ ทักทายยามเช้ากับคนใหม่ ทั้งที่จริงอะจริงๆแล้วมันอาจจะเคยมีความรู้สึกที่เขาอะอยากจะเริ่มต้นเช้าวันใหม่กับคุณนะคะ หรือมันเป็นฟีลของการเริ่มต้นด้วยนะคะ อืม เขาคงจะไปนั่งทบทวนกับตัวเองนะคะ เก็บตัวนะคะ หาคำตอบให้กับตัวเองอยู่นะคะ คงยังไม่ได้อยากจะออกไปไหนกับใคร หรือต่อให้ออกไปนะนะคะ ต่อให้เขาเขารู้ว่าคุณไปเดทคนใหม่ ต่อให้เขาอาจจะออกไปอะแต่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยให้คนที่ ให้คนที่เขาออกไปด้วยเนี่ยรู้ตัวตนของเขาทั้งหมด เพราะมันยังมีด้านของเขาที่เก็บตัวอยู่นะคะ เขาน่าจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูง อ่ะงานโคนันมาเต็ม Social Stalker มา ไปไหน ไปเดทกับใคร ไปทำอะไร แค่เดทจริงหรือเปล่า นะคะ อืม ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว โคนัน โอ้ พยายามทำจิตทำใจให้ร่มๆนะ ยุบหนอพองหนอทุกอย่างนะคะ ข่มทุกอย่างไม่ให้มันร้อนรุ่มด้วยความอยากรู้อยากเห็น อยากเกาะติดชีวิตเซเลบเช่นคุณ ซึ่งเริ่มออกเดทกับใครแล้ว เนาะ อ่า มาดูซิ และอยากจะสื่อสารอะไรบ้างจ๊ะ พอคุณเริ่มไปเดทกับใครเนี่ยนะเขารู้สึกชีวิตมันติดติดขัดขัดเนี่ยแล้วอึดอัดมาก อยากจะปลดปล่อยตัวเองจากความคิดต่างๆนะคะ แล้วบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ไกลกัน ยังไม่ทันได้เคลียร์กันเลยนะคะ จากก็จากกันแบบงงๆ บางทีเขาอาจจะอยากโบยบินเข้ามาหานะคะ มาทำตามใจปรารถนาหรือตามอิสระนะคะ อืมสักทีหนึ่งอึดอัดนะมองว่าอึดอัดแล้วอยากจะ บางทีเขารู้สึกว่าเขาควรต้องทำอะไรตามที่หัวใจเขาควรจะทำแล้วนะคะ แน่นอนเขาไม่น่ารักกับคุณนะคะ I'm sorry อยากที่จะขอโทษ อ่ะ มีคนงานมโนจ้านะคะ Please sing the love song for me คุณกับเขาอาจจะเคยร้องเพลงรักให้กัน แล้วตอนนี้คุณคงไปร้องเพลงรักกับคนอื่นแล้วใช่ไหม ยังจะร้องให้เขาอีกได้ไหม หรือบางทีอาจจะได้ยินแบบเพลงรักที่คุณเคยมี เอ่อ เรื่องราวร่วมกันแล้วนึกถึงคุณด้วยก็ได้นะ นะคะ อืม แล้วยังไงอีก มีคนติดกับแฟนในนี้เนาะนะคะ อาจจะคิดถึงช่วงเวลาที่เคยอบอุ่น Just a cup of coffee in every morning with you can make my day แต่วันดีๆ วันที่อบอุ่นนี้ไม่มีแล้ว เมื่อคุณเปิดใจให้คนใหม่ เริ่มเดทกับเขาแล้วนะคะ ทีนี้ล่ะ อยากอยากให้เข้ามาใช่เขาอยากให้คุณมาซุบอกเขาแล้วมาฟังเสียงหัวใจเขาสิ ว่ามันเต้นแรงขนาดไหน มันร้าวรานขนาดไหน มันพังขนาดไหน เมื่อคุณไปเปิดใจเริ่มเดทกับคนใหม่ อยากจะให้คุณน่ะมาซุบอกเขาอีกสักครั้ง แต่มันคงจะเป็นได้แค่ฝันใช่ไหม นี่แล้วก็งานนี้มา My heart is yours always yours นะคะ รู้ว่าสิ่งนั้นมีค่าเมื่อสูญสิ้นไป ทีนี้ล่ะ หัวใจฉันเป็นของเธอ มันยังเป็นของเธอ คุณจะเอาหรือเปล่า หรือคุณจะโยนทิ้ง ทีนี้แหละ กลัวว่าคุณจะไป kiss กับคนอื่น Your kiss is the sweetest thing that I now madly long for อยากได้แทบบ้า ยิ่งคิดว่าคุณไปเดทกับคนอื่น ไม่ได้จบแค่เดทนี่แบบ คงจะแบบแทบจะบ้า madly แล้วก็ตัวเองแบบว่า อยากได้จูบนั้นกลับคืนมานะคะ อืม อยากเคลียร์ มองว่าอยากเคลียร์ I wish we could talk about everything clearing the air บางคนห่างกันไปโดยที่ไม่ได้เคลียร์อะไรกันเลย เนาะ เกล็ดหิมะมา รู้สึกเหน็บหนาว อันนี้มันเหมือน snowflakes นะคะ snow มันก็จะเป็นหน้า winter หน้าหนาวเนาะ รู้สึกถึงความเหน็บหนาวนะคะ เออ บางทีหนาวๆเนี่ยเขา เขารู้สึกว่าอยากจะมีคุณชิดใกล้อะเป็นคุณเป็นความอบอุ่นของเขานะ อืม แล้วแบบเขาเขาอาจจะไม่คิดว่าคุณน่ะ โอ๊ยโอ๊ยไม่ซูมไม่ซูมไม่ซูมนะคะ โอเคอย่างนี้ก็ได้ คุณจะไปดึงดูดกับคนอื่นแล้วใช่ไหมนะคะ เป็นแม่เหล็กเนาะนะคะ ไม่ไม่ดึงดูดกับเขาแล้วใช่ไหมอืม นี่คุณจะแบบว่า คุณแค่เดทกับคนนั้นจริงๆเหรอ ข้ามขั้นหรือยังเนี่ย ไปถึงขั้นไหนแล้วนี่น่างานอคติบางตาก็มา เอออะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมและรับฟังเนาะ ใช่ไม่ใช่ ชอบ <coughs> ขอโทษค่ะ ชอบไม่ชอบยังไง ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันใดทั้งสิ้น ถือว่ามารับพลังงานดีๆ กันไปก็แล้วกันนะคะ และถ้าเกิดได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ ฝาก Weekly Horoscope ที่ My Best Thailand ตามเว็บไซต์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะอืม Take care แล้วก็ stay safe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ